สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่ชม ช่อง pong666 นะครับ คลิปนี้ผมได้นำ อัลบั้มพระเหรียญเก่านะครับออกมานำเสนอต่อนะครับซึ่งเป็นคลิปที่ 5 ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็ต้องก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดี ท่านผู้ติดตามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจเรานะครับผมก็จะนำ พระเหรียญนะครับที่เก็บสะสมไว้มานำเสนอให้ท่านได้ชมกันต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่5นะครับก็ นำเหรียญ มาให้ท่านได้ชมกัน นะครับ เหรียญแรกเลยนะครับก็นะเหรียญแรกนะครับก็เป็น เหรียญของพระครูจรัสนะครับอธิปุญโญนะครับวัดฤาษี นุจรัตวงศารามนะครับซึ่งเป็นรุ่นหนึ่งจังหวัด สระบุรีนะครับ เป็นรุ่นที่1จังหวัดสระบุรีนะครับนะเหรียญนี้ผลิตเมื่อ ปีพ.ศ. 2525 นะครับอันนี้ด้านแรกด้านหน้านี่ก็จะเป็นรูป เหมือนนะฮะเป็นรูปเหมือนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเสือนะ รูปด้านหลังก็จะเป็นรูปหลังเสือเพ่นก็เรียกอย่างเสือเพ่นนะครับ เนาะ จัดสร้างก็เพื่อเป็นอนุสรณ์สร้างพระอุโบสถนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นิยม ในพื้นที่นะก็คือในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีที่ เคารพนับถือท่านก็เป็นจิตเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับที่มี ในเรื่องของพุทธคุณที่ชาวบ้านให้การเคารพนับถือนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับ ต่อไปเหรียญที่สองนะครับนะเป็นเหรียญของพระเจ้า เหรียญพระเจ้าใหญ่ประทานพรนะ เหรียญพระเจ้าใหญ่ประทานพร วัดบ้านสำโรงใต้นะครับตำบลสำโรงนะ จังหวัดอุบลราชธานี รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ นะของหลวงปู่สวงหลวงปู่สวนปลุกเสกนะครับนะรุ่นนี้ผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2523 นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ นะ ความสวยงามความคมชัดนะครับนะก็มาให้ท่านได้ชมกันนะครับนะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปยันนะเป็นยันนะ ครับ นะครับ เหรียญต่อไปครับเหรียญที่3นะครับ เป็นเหรียญของพระศรีโสภิตนะครับชัยมงคลนะครับ พระศรีโสภิตชัยมงคล วัดพยัคฆารามนะวัดพยัคฆารามนะครับ วัดพยัคฆาราม นะหรือว่าวัดเสือนะครับ นะจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี นะ วัดพยัคฆารามนะ หนึ่งนะ จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ เหรียญก็ยังมีความคงชัดนะครับเพราะว่าใส่เก็บอัลบั้มไว้ก็ยังสวยงามอยู่นะครับไม่ค่อยสึกหรอเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีความดำไปตามฤดูกาลนะไปตามอายุงานเพราะว่าใส่ซองพลาสติกไว้นะครับใส่อัลบั้มพลาสติกไว้นะไม่ได้ใส่กรอบนะครับนะเหรียญต่อไปครับ อันนี้เป็นเหรียญของพระพุทธชินราชนะครับพระพุทธชินราชนะครับ นะ ด้านหน้าจะเป็นรูปพระพุทธชินราชนะครับอันนี้เป็นวัดของวัดเขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรีนะครับ นะจังหวัดลพบุรีนะครับ นะเป็นพระพุทธบาทวัดเขาวงพระจันทร์นะครับปี 2533 นะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปรอยพระบาทของ พระพุทธเจ้านะครับที่บนยอดเขาของวัดเขาวงพระจันทร์นะครับซึ่ง เขาก็มีความสูงถึง 3,000 กว่าขั้นนะครับ 3,000 กว่าขั้นใครขึ้นไปพิชิตได้นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่แข็งแรงและมีบุญนะมีบุญนะครับผมเองก็ไปขึ้นมาสัก 4-5 รอบแล้วนะครับ นะพออายุเยอะก็ไม่ค่อยได้ไปขึ้นแล้วครับ นะ แต่ก็อยากจะไปขึ้นอยู่ครับ นะครับก็เป็นรุ่นที่ สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับนะ ต่อไปครับรุ่นเหรียญรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะครับสมณศักดิ์นะครับ ของ พระราชยาภรณ์นะครับ อายุ 84 ปีนะอายุ 84 ปี วัดหลวงสิริบูรณารามนะครับ อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทครับ 84 ปีนะครับจังหวัดชัยนาท ปีพศที่นั่นออกมาก็คือเหรียญนี้ก็ปีพศ 2541 นะครับ ปี 2541 นะครับ ก็เป็นเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ใน อำเภอสัพยานะครับ แล้วก็เคารพให้การเคารพนับถือนะครับ นะครับเหรียญต่อไปครับ เป็นเหรียญของพระเจ้าองค์หลวงครับ เป็นกฐินรุ่นกฐินพระราชทานนะครับวัดศรีมงคลใต้ นะ วัดศรีมงคลใต้เมืองนะครับ พระเจ้าองค์หลวงนะครับ รุ่นกฐินพระราชทาน อำเภอเมืองนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ วัดศรีมงคลใต้นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2543นะครับ2543องค์ต่อไปครับนะเป็นพระเกจิ ดังนะครับของจังหวัด ลพบุรี อีกเกจิอีกองค์หนึ่งนะครับนะก็ บารมีของท่านนี่ก็เป็นที่เคารพ ความน่าเชื่อถือของบุคคล นะครับก็คือหลวงพ่อเปี้ยครับหลวงพ่อเปี้ยนะแต่ความจริงท่านไม่ใช่ชื่อหลวงพ่อเปี้ยนะครับท่านชื่อหลวงพ่อผ่องนะท่านชื่อหลวงพ่อผ่องนะครับนะแต่นี้ว่าท่านมีความ พิการทางด้านขานะครับก็คนก็จะเรียกนั่นในเรื่องของ ท่านเดินไม่ได้ก็ บวชแล้วตอนนี้มี คนก็เรียกกันว่าหลวงพ่อเปี้ยหลวงพ่อเปี้ยก็ สืบเนื่องกันต่อมาครับ ท่านก็ เป็นไปตามนั้นนะครับอันนี้เป็นรุ่นเสา539ครับ พุทธคุณก็ มีความเชื่อของแต่ละบุคคลก็ มีความเชื่อในเรื่องของการ ปืนยิงไม่ออกนะยิงไม่ออกปืนแตกนะปืนยิงไม่ออกนะ อันนี้ก็อยู่วัดชอนสารเดชจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ความนั่นแต่ละบุคคลก็แตกต่างกันไปนะครับแต่เหรียญนี้ก็ บารมีของท่านก็ สูงอยู่นะครับนะก็แต่ท่านก็ไม่ยอมรับนะครับท่านก็ไม่ยอมรับเท่าไหร่ท่านไม่ยอมรับนะครับ ว่าเป็นอะไรของเป็นบารมีเพราะบารมีของท่านนะครับ นะ แต่ถ้าอีกเหรียญหนึ่งก็จะ มีคนนำไปไม่ได้นำไปใช้นะครับมันเกิดเหตุการณ์จริงเลยก็ คนก็ กล่าวขานกันยาวมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้หลวงพ่อเปี้ยนะครับรุ่น เสาห้านะครับวัดจรสันเดชเมื่อปีพ.ศ. 2539นะครับ บารมี39นะครับ อันนี้องค์ต่อไปครับนะ เป็นหลวงปู่กาดนะครับเหรียญหลวงปู่กาด วัดซากกอไผ่ครับวัดซากกอไผ่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับนะเป็นที่ระลึกในงานฉลอง วิหารนะครับ นะ ปี 2538นะครับ ถ้าเป็นคนชาวจังหวัดระยองก็ จะ บูชานับถือกันนะครับ แต่ก็ทั่วไปก็ได้มาก็ นับถือนะครับก็มีโอกาสได้มาก็ ถือว่าโชคดีนะครับ องค์ต่อไปครับหลวงพ่อเปี้ยนะครับองค์นี้นะครับที่บารมีที่สูงนะครับคือบารมี38นะเขาเรียก รุ่น ทศบารมี38รุ่นหรือว่ารุ่นปืนแตกนะรุ่นปืนแตกเพราะอันนี้ก็ มีเพื่อนอยู่คนนึงเป็นตำรวจนะเป็นตำรวจนะ เขาไป ออกจาก ตำรวจนะออกจากเวลาราชการนะครับก็จะไปเรียนนะพอดีผู้ร้ายไป จี้หรือว่าปล้นอะไรมาเนี่ยเขาวิ่งผ่านมาเลยก็ใช้ เท้ากระโดดถีบฮะกระโดดถีบเพราะเอิญว่าผู้ร้ายก็มีปืนครับยิงครับยิงไม่เข้ายิงไม่ออกครับปืนไม่ออกครับ เนาะก็เลยเป็นที่โจทย์ขานกันแล้วก็มีหลายๆท่านนะครับที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นรุ่น ทศบารมีนะวัดชอนสารเดชนะครับ ในจังหวัดลพบุรีนะครับอันนี้ผลิตเมื่อปี 2538 นะครับ นะเดี๋ยวมีโอกาสก็จะนำประวัติของ หลวงพ่อเปี้ยนะครับหรือหลวงพ่อผ่องนะหลวงพ่อผ่องเนี่ย มา ให้ท่านได้ชมได้ฟังกันนะครับ บารมีของท่านนะครับ เรื่องของบารมีของท่าน แต่ของท่านไม่ได้มีแค่เหรียญอย่างเดียวนะครับเนาะยังมีในเรื่องของลิงนะ ลิงก็ในเรื่องของการค้าขายคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วนะก็หลายคนก็เอาไป บูชาไปใช้กันนะครับก็ เวลาขายของก็โอ้หมดเร็วครับนะ ขายดีหมดเร็วนะครับ ต่อไปครับ เหรียญสามอาจารย์ครับเสามั่นสิงห์นะครับ วัดสารวันจังหวัดนครราชสีมา นะครับอันนี้ก็เป็นที่เคารพนับถือของคนจังหวัดนครราชสีมานะครับในถิ่นนั้นนะครับเป็นเกจิดัง อีก นะเป็นเกจิดังทางจังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อวันนี้เหรียญก็ผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2515 นะครับ 2515 นะ เหรียญก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นเหรียญที่เก็บไว้นะก็มีความเก่าความนั่น เหลืองไปตามกาลเวลาครับ ต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อจวนครับ ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมา วัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้ออัมปาก้านะอัมปาก้านะ ก็มีเหรียญเงินนะครับ ตอกยันนะมียันตอกนะครับ นะ ก็เป็นที่ คนก็นิยมนะในเรื่องของพุทธคุณของท่านนะครับ ก็ให้ท่านได้ชม กัน นะ อันนี้นะจะทำเมื่อปีพ.ศ. 2518 นะครับ ก็อยากให้ท่านได้ชมนานๆนะครับความจริงนะผมก็ แต่ก็ยังเหรียญยังมีอีกเยอะนะครับก็รีบนั่นก่อนเดี๋ยวจะนั่นก็จะเอาเหรียญพิเศษพิเศษออกมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ ไปเหรียญสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ อายุครบ7รอบนะครับรุ่นพิเศษนะครับวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ นะ รุ่นพิเศษ เหรียญนี้ก็จะเรียกออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2517 นะครับ มีโค้ดมีอะไรตอกนะครับ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเหรียญให้ท่านได้ชมเพียง เท่านี้ก่อนนะครับนะโอกาสครั้งต่อไปก็จะนำเหรียญมาเสนอให้ท่านได้ชมกันอีกนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่ให้การ สนับสนุนให้กำลังใจกันนะครับก็ขอฝากให้กดแชร์กดไลค์กดติดตามกันต่อไปนะครับก็จะได้มีโอกาสนำเหรียญมานำเสนอให้ท่านได้ชมกันอีกนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ